สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับอยู่กับโกบนประโคน postcast นะครับอยู่กับผมเช่นเคยนะฮะประการกบิตาครับ วันลอยกระทงนะครับท่านผู้ฟังครับผ่านมาแล้วนะครับ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็เราจะมาคุยกันเรื่องของวันลอยกระทงนะครับแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนะครับวันนี้มีแขกรับเชิญนะครับสุดสวยนะครับที่อยู่ข้ามวอร์ดนะครับถ้าวันลอยกระทงแล้วต้องนึกถึง การประกวดนะครับนางนพมาศนะครับท่านผู้นี้นะครับเคยผ่านสนามเวทีการประกวดนะครับนางนพมาศมานะครับอย่างข้ามบอร์ดกันเลยทีเดียวนะครับเรามารู้จักกันเลยนะฮะ ท่านคนนี้ก็คือนะฮะเดี๋ยวให้แนะนำตัวนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะฉันลักษณ์ลักษณะนะคะ
ครับได้ข่าวว่าปีนี้นะพี่ลักษณ์ไป เป็นตัวแทนนะครับเข้าประกวดนางนพมาศนะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะนะครับ รู้เกี่ยวกับที่มาที่ไปเกี่ยวกับวันลอยกระทงอย่างแน่นอนนะฮะก็เลย เราจะมาพูดถึง วันลอยกระทงกันวันนี้นะพี่ลักษณ์ครับถ้าพูดถึงวันลอยกระทงแล้วถือว่า เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงใช่ไหมฮะพระจันทร์เต็มดวงแล้วก็เป็นวันที่เข้าสู่ช่วงปลายฝนต้นหนาว
ใช่แล้วค่ะอากาศเริ่มหนาว
นะครับบรรยากาศดีมากๆเลย
ใช่แล้ว
นะ ฮะถ้าพูดถึง วันลอยกระทงแล้วเนี่ยนะครับหนึ่งละนะครับเป็นวันเพ็ญเดือนสอง น้ำนองเต็มตลิ่ง
เต็มตลิ่ง
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงนี่นะครับมาเป็นเพลงเลยนะครับ
หญิง มาเป็นเพลงเลยนะคะ
อ่ะนะครับวันลอยกระทงพี่ลักษณ์นะครับอันเดี๋ยวให้พี่ลักษณ์พูดเกี่ยวกับวันลอยกระทงดีกว่า นะครับว่าไปยังไงวันไหนตรงกับอะไรนะครับที่มาที่ไปทำไมถึงมีวันลอยกระทงขึ้นมาใครเป็นคนก่อตั้งนะครับอันนี้จะสอบถามพี่ลักษณ์เลยก็เลยรับเรียนเชิญพี่ลักษณ์มาพูดคุยกันนะครับสำหรับวันนี้
เพื่อสิ่งนี้เลย
ครับผม
เพื่อสิ่งนี้เลยนะคะ
ครับ
วันลอยกระทงนะคะของทุกๆปีเนี่ย ต้องมีเลยทุกๆปีนะคะจะตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน12นะคะ15ค่ำเดือน12นี่จะรู้เลยว่าต้องเป็นวันลอยกระทงและ
ครับ ครับเตรียมตัวเลย
เตรียมตัวเลยหากระทงเลยนะคะแล้วก็เป็นประเพณีที่แบบว่าสืบทอดกันมายาวนานมากนะคะ
ครับ ครับ
หรือว่า ช่วงอะไรนะปลายฝนต้นหนาว
ครับ
เดือน12ต้องมาเลยลอยกระทง นะคะแล้วก็เป็น ตามปฏิทินของไทย นะคะต้อง เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงด้วย
ครับถือเป็นประเพณีขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวไทยนะ
เป็นชาวไทยใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายของเรา
ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายกันเลย
ใช่แล้วค่ะเป็นวันที่แบบว่าเห็นพระจันทร์เต็มดวงพระจันทร์เต็มดวงแล้วทำให้สามารถที่จะเห็นแม่น้ำ ที่แบบ แสงพระจันทร์จะมากระทบกับแม่น้ำซึ่งเป็นวันที่แบบว่าจะมาพอดีเลยนะ วันเพ็ญเดือน12เนี่ย
ครับ
15ค่ำเนี่ย
ครับ
เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงแล้วก็แสงของพระจันทร์เนี่ยจะมากระทบกับแม่น้ำเนี่ยจะดูสวยงามมากเลยจะเป็นวันนี้วันเดียวเลย
อืม อืม
นะคะเขาก็เลยยึดเอาเป็นวันนี้วันเดียวมาเป็นวันลอยกระทงเลย
ครับ
เป็นภาพที่สวยงามมาก
อืมนะฮะอันนี้คือ
นะคะ
วันลอยกระทง นะครับถ้าพูดถึงวันลอยกระทงเนี่ยนะครับหลายๆหลายๆคนสงสัยว่า มันเริ่มมาตั้งแต่สมัยไหนมันมาได้ยังไงคำว่าวันลอยกระทงเนี่ยพี่ละ
วันลอยกระทงเนี่ยเชื่อกันว่านะคะเชื่อกันว่าเนี่ยประเพณีนะได้สืบทอดกันยาวนานมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย
ครับ สุโขทัยเลย
ตั้งแต่สมัยสุโขทัยเลยนะคะโดยในรัชสมัยของพ่อขุนรามคำแหง
สมัยนู้นเราก็ยังเป็นรูปแรงอยู่นะ
ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยยังไม่รู้ไปแล้วยังเป็นอะไรอยู่นะคะ
ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะครับ เออ
จึงเรียก ประเพณีลอยกระทงเนี่ย ขึ้นว่า แรกๆอาจจะเป็นพิธีจองเหรียญ
ครับ
เป็นพิธีจองเหรียญหรือว่าการลอยพระประทีป
ครับ อืม
เป็นการลอยพระประทีปนะคะแล้วก็มี เขามีหลักฐานด้วยนะมีหลักฐานการศิลาจารึกหลักที่หนึ่งเนี่ย หลักที่หนึ่งเนี่ยกล่าวถึงงานเผาเทียน
ครับ
การเผาเทียนเล่นไฟนะคะว่าเป็นงานรื่นเริงที่ใหญ่ที่สุดในกรุงสุโขทัยเลยนะ
สมัยนั้นเลย
ใช่สมัยนั้นเลยนะคะทำให้เชื่อกันว่างานดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นงานลอยกระทงอย่างแน่นอน
ครับ อืม
คือถ้าเห็นเทียนเห็นธูปเห็นเทียนเล่นไฟนี่คือ พูดได้เลยคิดได้เลยว่าเป็นงานลอยกระทง
ครับ
นะคะในสมัยก่อนนั้นนะพิธีลอยกระทงเนี่ยจะเป็นการลอยอะไรนะลอยโคม
ลอยโคมไฟหรือเปล่า
ไฟใช่แล้วค่ะเป็นการลอยโคมไฟโดยที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยรัชกาลที่5ของเราเนี่ย
เออ รัชกาลที่ห้าครับ
ใช่แล้วค่ะได้ทรงพระสันนิษฐานว่าพิธีลอยกระทงเป็นพิธีของพราหมณ์
อืม
เป็นพิธีของพราหมณ์นะจัดขึ้นเพื่อบูชาเทพเจ้าสามพระองค์
ครับ
เทพเจ้าสามพระองค์นะคะคือ พระอิศวร
ที่สวนครับ
แล้วก็พระนารายณ์แล้วก็พระพรหม
อืม อันนี้คือเป็นของไอ้พราหมณ์เลยนะ
เป็นของพราหมณ์เลยค่ะ
เป็นของพราหมณ์เลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ต่อมาเนี่ยจึงได้นำพระพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
นะคะจึงได้มีการ อะไรนะชักโคมหรือว่าเป็นการลอยโคมเนี่ยค่ะเพื่อบูชาพระพรหมสารีริกธาตุ
ชักโคมไฟ หรือเปล่า ครับ ครับ
และลอยโคมเพื่อบูชารอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้า
อืม
แรกๆก็คือมาเป็นการลอยโคมก่อนแล้วค่อยมาลอยกระทง
ครับ ครับ
นะคะ แล้วรู้ไหมว่านางนพมาศ
เอออันนี้เกิดขึ้นมาได้ไง
ทำไมถึงว่ามีการประกวดนางนพมาศ
ครับ
นพมาศเนี่ยเป็นชื่อนะ
เป็นชื่อ
เป็นชื่อค่ะ
เป็นชื่อของคนคือนางนพมาศนั่นเอง
เป็นชื่อของนางนพมาศเหมือนกับว่านางลัคนา
ครับ เป็นผู้หญิงที่สวยใช่ไหม
เป็นผู้หญิงที่สวยใช่แล้วค่ะเขาก็นางคนนี้ชื่อนพมาศนะคะหรือว่าเขาจะเป็น
เออ ครับ
ท้าว ศรีจุฬาลักษณ์นั่นเอง
ผมเป็นชื่อของนางนพมาศคนนี้
ใช่ค่ะ เขาเป็นสนมเอก
ครับ
เป็นสนมเอกของพระร่วงนะ
ครับ
เป็นสนมเอกของพระร่วง ที่ คิดที่จะประดิษฐ์กระทงดอกบัวและกลีบดอกบัวขึ้นมาเป็นคนแรกเลยนะที่
อืม เป็นคนแรกเลย
ใช่ค่ะเป็นคนแรกเลยที่คิดที่จะประดิษฐ์กระทงดอกบัวเนี่ยแทนการลอยโคม
ครับ
แทนการลอยโคมเลย นะคะโดยที่แบบว่าท่านบอกว่ากลีบดอกบัวเนี่ยเวลาโดนแสงกระทบกับแสง
ครับ
ดวงจันทร์เนาะจะสวยงามมาก
ครับ โอ
จะสวย้งามกว่าการที่แบบว่าลอยโคมเปล่าๆโดยที่ไม่มีอะไร
ก็คือนางนพมาศเป็นคนคิดค้นนะครับเกี่ยวกับการประดิษฐ์
ใช่ การประดิษฐ์กระทง
นะการกระทงว่า
แทนการลอยโคม
อ๋อแต่ถ้าจะลอยกระทงอย่างเดียวมันก็งานมันก็จะก่อยไม่มีสีสันขึ้นมาก็เลยมีการจัดประกวด
ใช่แล้วค่ะ
นางนพมาศ หาคนที่สวยที่สุด
ใช่
เพื่อจะสร้างสีสันในงานใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็เลยใช้ชื่อของนางนพมาศเนี่ยมาเป็นตัวแทนในการประกวด นางลอยกระทงวันลอยกระทงว่ากันเถอะ
ค่ะ
นะก็เลยตั้งชื่อเวทีนี้ว่านางนพมาศใช่ไหมฮะ ที่มาที่ไปก็คือ การประกวดนางนพมาศก็คือ
คำว่านพมาศที่จริงแหละเป็นชื่อของคน
ครับ
ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือเพิ่งดูนะผมเพิ่งดู
เพิ่งรู้ใช่ไหม
นะครับเป็นความรู้ใหม่ที่ นางนพมาศเกิดจากนางนพมาศนะครับเป็นคน แรกเริ่มที่จะทำการประดิษฐ์ลอยกระทง
ใช่ประดิษฐ์กระทงแทนการ
นะครับเพื่อใช้ ในการประกวด ใช่ไหม
ปล่อยโคม
ครับ
ค่ะแล้วก็ ท่านเนี่ยยังแบบว่ายังคิดถึงการประดิษฐ์ตกแต่งโคมที่จะปล่อยขึ้นไป
ครับให้มันสวยงาม
ให้มันสวยงามโดยที่แบบว่าไม่ใช่ว่าปล่อยโคมขึ้นไปเปล่าๆโดยที่ไม่มีสวยงามอะไรนะคะก็คือให้ตกแต่งให้มันสีสัน
ครับ อืม
มากขึ้น
ครับ
นะคะก่อนที่จะปล่อยโคมออกไป นะคะตรงนี้
วันลอยกระทงถือว่าเป็น ศาสนา ทางพราหมณ์ใช่ไหมฮะ
เป็นศาสนาทางพราหมณ์นะคะ
ที่ ทางพราหมณ์แล้วมันเชื่อมต่อกับศาสนาพุทธของเราได้ไงครับ เชื่อมต่อกับศาสนาพุทธของเราได้ไง
เชื่อมต่อกับศาสนาพุทธของเราก็คือได้นำพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย
อืม ครับ
โดยที่แบบว่าเราเพื่อที่จะเป็นการบูชา
อืม
เป็นการบูชาพระบรมสารีริกธาตุ
อืม
แล้วก็เราได้ปล่อยโคมเพื่อที่จะบูชารอยพระพุทธบาท
อืม ครับรอยพระพุทธบาท
รอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้านั่นเอง เพื่อเป็นการบูชา
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยไปเสด็จแสดงธรรมะให้กับพญานาคใช่ไหม
ไปแสดงธรรมะให้กับพญานาคไปสั่งสอนพญานาคไป ให้พญานาคแบบว่า
เข้าถึงธรรมะ
เข้าถึงธรรมะ
การหลุดพ้น
ให้ ใช่
นะครับจากกิเลสตัณหาต่างๆนะครับโดยที่พระพุทธองค์ก็แสดงธรรมให้กับพญานาคใต้บาดาล
ค่ะ
นะครับใต้บาดาลเลยก็คือหลังจากที่แสดงธรรมเสร็จก็
ใต้บาดาลเลย
สร้างรอยพระพุทธบาทไว้ นะครับเพื่อจะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับสำหรับพญานาคนะฮะสมัยนั้นก็เลยเชื่อมต่อกับ
ใช่ ค่ะ
พราหมณ์แล้วก็พุทธใส่ด้วยกันใช่ไหมพี่ลักษ์นะครับ
อืมใช่
นะครับ แล้วก็ยังมีอีกใช่ไหมพี่ลักษ์ที่ วัตถุประสงค์ของวันลอยกระทงเนี่ยทำไมนะครับถึง นะฮะ จัดตั้งแล้วก็ สร้างสืบสานประเพณีต่างๆมาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็คือเหตุผลอะไรต่างๆพวกนี้ นะฮะ ยังมีอีกไหม
มันเป็นความเชื่อ
ครับ
เป็นความเชื่อแล้วก็เป็นเหตุผลที่แบบว่าเรา สืบสานกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายของเราเนาะว่า
ครับ
สาเหตุที่แบบว่ามีการลอยกระทงเกิดขึ้นนั้นน่ะเกิดจากความเชื่อหลายๆประการของแต่ละท้อง
อืม
ที่เลยนะแต่ละท้องที่อาจจะไม่เหมือนกันนะคะอันนี้คือเรายกตัวอย่างคร่าวๆเลยว่าเหตุผลที่หนึ่งเนี่ยที่ทำให้มีการลอยกระทงเกิดขึ้นเนี่ยเพื่อแสดงความสำนึกถึงบุญคุณของแม่น้ำที่เราใช้อาศัยใช้กินใช้ดื่มนะคะตลอดจนการแบบว่ามาขอขมาพระแม่
ครับ อืม อ๋อ ครับ
คงคา
ครับ
ค่ะที่เราได้แบบว่าได้ทิ้งเศษอะไรนะ
อ่า
เศษขยะสิ่งปฏิกูลลงในแม่น้ำค่ะที่เป็นอันสาเหตุที่ให้แม่น้ำเนี่ยไม่สะอาดเราก็เลยทำกระทงเพื่อที่จะมาจุดธูปจุดเทียนใช่ไหมคะเพื่อที่จะมาไหว้ขอขมา
ครับ อืม ขอขมาท่านซะ
พระแม่น้ำคงคาใช
อืม่ ครับ
แล้วก็ เหตุผลที่สองเนี่ยเพื่อที่เป็นการสักการะรอยพระพุทธบาทที่แบบว่าที่เราได้กล่าวมาในเบื้องต้นนั้นนะคะเพื่อที่ว่า
ครับ อืม
พระพุทธเจ้าเนี่ย ได้ทรงไปเสด็จไปแสดงธรรมะโปรด อะไรนะพญานาค
พญานาคใช่ไหมเออพญานาค
พญานาคใต้น้ำอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ทรงประทับรอยพระบาทไว้
ครับ
นะคะไว้บน หาดทราย
อืม
บนหาดทรายนะคะซึ่งเป็น ในบนหาดทรายในที่ที่แม่น้ำแห่งหนึ่งนะคะซึ่งเป็นแม่น้ำสายหนึ่งอยู่ใน แคว้น อะไรนะแคว้นทักษิณา
ทักษิณาสมัยพระพุทธกาล
ใช่ค่ะทักษิณาประเทศ
นะครับประเทศอินเดีย
อินเดียนู่นใช่ค่ะ
เหมือนกับแม่น้ำคงคาที่เขาชำระล้าง สิ่งที่ไม่ดีนะฮะตามแม่น้ำต่างๆนะครับอย่างที่เป็นข่าว
ใช่ประมาณนั้นใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นความเชื่อ
คนที่ไปแสวงบุญทุกวันนี้ก็ยังไป แม่น้ำคงคาอยู่ นะแต่ภาพที่เห็นก็คืออย่างที่เราได้ทราบข่าวกันใช่ไหม
ใช่
นะแม่น้ำคงคาทุกวันนี้นะครับแต่ก็ยังมีคนไปดื่มไปกินเหมือนเดิมนะไปชำระร่างกายที่แม่น้ำคงคาที่ประเทศอินเดียอยู่เหมือนเดิมอยู่
ค่ะอันนี้เป็นความเชื่อของเขาเนาะเป็นความเชื่อของเขานะคะ
ใช่ใช่ นะครับ
แล้วก็อันที่สามนะคะเหตุผลที่สามนะคะความเชื่อที่สามเนาะเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์
ครับ
เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ด้วยนะ
เป็นการสะเดาะเคราะห์
ใช่เพราะว่าการลอยกระทงเนี่ยเปรียบเสมือนการลอยเอาความทุกข์ความโศก
อืม
ต่างๆโรคภัยไข้เจ็บต่างๆออกไปเหมือนกับว่าเราก่อนที่เราจะลอยเนี่ยเราตัดเล็บเห็นไหมคะสังเกตไหมจะตัดเล็บตัดผม
ครับ อืม ครับอะไรที่มันไม่ดี
ทิ้งในลอยกระทง อะไรที่ไม่ดีเราก็จะพูดใส่กระทงแล้วก็ลอยไปกับน้ำ
นะฮะ ครับถ้ามัน ขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากร่างกายตัวเราไปให้หมดลอยไปซะ
ใช่
นะฮะ
ให้ลอยไปกับน้ำซะฝากกับแม่น้ำคงคาไปทิ้งนะคะอันนี้ก็คืออันเป็นคล้ายๆกับความเชื่อของศาสนาพราหมณ์
อ่า ครับ
ที่เขาลงไปอาบน้ำในแม่น้ำอะไรนะคงคาใช่ไหม
ครับ
ค่ะประมาณนี้เนาะแล้วก็ความเชื่อที่สี่นะคะเพื่อเป็นการบูชาพระอุปคุต
พระอุปคุตครับ
ใช่ที่ชาวภาคเหนือนะเขาให้ความเคารพ
อืม
นะคะซึ่ง ท่านเนี่ยได้บำเพ็ญเพียรนะคะบริกรรมคาถาอยู่ในท้องทะเลลึกเลยนะ
ครับ
หรือที่เราเรียกว่าสะดือทะเล
สะดือทะเล
สะดือทะเลใช่แล้วค่ะโดยมีตำนาน
เป็นจุด ที่เป็นที่ตายนะเป็นจุด กึ่งกลางของมหาสมุทรใต้ท้องทะเลเลยที่ลึกที่สุด
ของท่าน ใช่แล้ว ที่ลึกที่สุดเลย
นะครับ ที่ไม่มีใครสามารถจะเข้าไปถึงได้ นะครับสะดือทะเล นะแต่ตามความเชื่อเนาะเขาบอกว่ามี
ตามความเชื่อ
คนดูแลปกปักรักษานะครับผู้ที่มีบารมีเก่งกล้านะครับก็คือพระอุปคุตนี่แหละ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ใช่อุปคุตเนี่ย
ที่ดูแลปกปักรักษาอยู่
ใช่ค่ะแล้วก็มีอิทธิฤทธิ์มาก
ครับ
สามารถที่จะ ปราบพญามารได้
อืม
เป็นความเชื่อของชาวภาคเหนือเขาตรงนี้เขาก็เลยทำการแบบว่ามาลอยกระทงเพื่อที่จะขอขมาใช่ค่ะ
ครับครับ ขอขมา นะฮะ
แล้วก็เหตุผลที่ห้านะคะหรือว่าความเชื่อที่ห้าเนี่ยเพื่อนะคะรักษาขนบธรรมเนียม
อืม ครับ อืม
ของไทยนะคะที่ไม่ให้สูญหายไปตามกาลเวลาเนาะที่จะรักษาไว้เพื่อที่จะว่าลูกหลานของเรานะคะในอนาคตภายภาคหน้าเนี่ยจะได้รู้ว่าประเพณีของไทยเราเนี่ยมีประเพณีลอยกระทงนะ
ครับ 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 ครับ
คะแล้วก็สืบสานกันมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็สังเกตดูนะคะชาวต่างชาติทุกวันนี้ก็รู้แล้วนะว่าประเพณีของไทยต้องมีประเพณีลอยกระทง
ไปไทย ครับก็คือเขารอมาเที่ยววันลอยกระทงที่ประเทศไทยเลย
ชาวต่างชาติ รอมาเที่ยวเพื่อที่มาเที่ยวงานลอยกระทงเลยก็มีนะคะบางท่านเนี่ยร้องเพลงได้ด้วยวันเพ็ญเดือน12เนี่ยร้องจบ
ครับ เออ
คนไทยบางคนอาจจะร้องไม่จบก็มี
ลองได้กว่าคนในประเทศอีก <laughs> นะครับ
ใช่ ค่ะแล้วก็เหตุผลที่6นะคะเป็นความเชื่อที่6เนี่ยเพื่อความบันเทิงเริงใจ
อืม ครับ เออ
เห็นไหมเวลาเรางานลอยกระทงมันจะมีจัดเพลง
จัดการประกวดนู่นนั่นนี่
นะคะ ใช่หรือว่าบางพื้นที่เนี่ยบางท้องถิ่นเนี่ยอาจจะมีลอยกระทงด้วยแข่งขันกระทงใช่ไหมคะแข่งขันการประดิษฐ์กระทงว่ากระทงไหน
ครับ ครับ
ท้องถิ่นไหนของใครจะสวยจะงามกว่ากันนะคะหรือว่า ประกวดอะไรนะรำวงชาวบ้านก็มีนะคะตัวนี้สังสรรค์กันในหมู่
ครับ
คณะในหมู่บ้านที่แบบว่าไปร่วมงานด้วยนะคะมี
มีร้านค้าร้านขายสร้างรายได้ให้กับชุมชนในหมู่บ้านด้วยนะ
พบปะสังสรรค์ ใช่มีพบปะสังสรรค์ด้วย
ผมว่านะมีร้านค้ามีของมาขายกันนะครับมีการรื่นเริงสนุกสนานกัน
ใช่แล้วนะคะ
นะครับ หนุ่มสาวก็ชอบนะวันลอยกระทง
ใช่หนุ่มสาวชอบ
นะครับเพราะว่ากระทงต้องลอยเป็นคู่
ต้องรอคู่
นะครับต้องไปเป็นคู่
รอคนเดียวไม่ได้ค่ะจม
ไม่ได้ฮะไม่ได้มันจะจมนะฮะต้องมีคนไปอยู่ข้าง
ไม่ได้ต้องรอเป็นคู่เนาะ
นะครับ
อันนี้ก็เพื่อเป็นการแบบว่าบันเทิงเริงใจ
ครับ
นะคะแล้วก็เหตุผลสุดท้ายเหตุผล ที่มีการลอยกระทงนะคะก็เพื่อ
ครับ
ที่จะส่งเสริมงานฝีมือและความคิดสร้างสรรค์เห็นไหมคะตามงานเขาจะมีการประกวดกระทงอย่างที่เราว่ากล่าวไปแล้วนะคะแล้วก็เพื่อเป็นแบบว่า
อืม ครับ ครับ
เมื่อมี เทศกาลลอยกระทงเนี่ยมักจะมีการประกวดกระทงแข่งขันกัน
กระทงทุกวันนี้เขาก็ทำมาจาก ต้นกล้วยที่มันสามารถย่อยสลายง่ายๆ
ใช่ ใช่
นะครับสมัยก่อนทำจากโฟมพลาสติกแข็งแรงทนทานแล้วก็สวยแต่ทำลายสิ่งแวดล้อม
ตอนนี้เราไม่ทำแล้ว ใช่แล้ว
นะครับทุกวันนี้เขาก็เลยปรับ มาทำจากต้นกล้วยบ้างนะครับแล้วก็ใบกล้วยก็มาทำประดิษฐ์เป็นดอกไม้อะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะมาประชันฝีมือ นะครับความสวยงามก็มีการจัดประกวดกันเพิ่มมากขึ้น นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีเนาะพี่ลักณ์เนาะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ทำให้ผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยเกิดความคิดแปลกใหม่ที่จะทำยังไงให้แบบว่าแปลกจากคนอื่นที่คนอื่นไม่เคยทำ
นะครับ ครับ
นะคะแล้วก็ทำขึ้นมาแล้วก็มาแข่งขันกันแล้วก็ยังรักษาภูมิปัญญาพื้นบ้านไว้อีกด้วย
ครับ
นะคะอันนี้ก็คือ
ถือว่าเป็นประเพณีขนบธรรมเนียมที่เราสืบทอดกันมานะครับตั้งแต่รุ่น
ใช่
ปู่รุ่น สมัย โอ้รุ่นละนะครับเรายังไม่เกิดเลยเนาะนะครับถือว่าวันลอยกระทงเป็นวันสำคัญที่สืบทอดกันมาเนิ่นนานกันเลยทีเดียวนะครับ
ยัง ค่ะ
วันนี้ก็มี ความรู้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับพี่ลักษ์ครับ ขอบคุณพี่ลักษ์มากเลยนะฮะก็ท่านผู้ฟังท่านใดที่รับฟังแล้วนะครับ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับ
ค่ะ
สาระต่างๆที่ทางโกลบอลเฮาส์นะครับ postcast สาขาพังโคนเองนะครับจะทำขึ้นมานะครับสาระแต่ละ
ค่ะ
EP นะครับท่านผู้ฟังก็สามารถแสดงความคิดเห็นนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับอยากจะรู้เรื่องราวต่างๆอะไรก็สามารถที่จะทักแชท
ใช่ ค่ะ
inbox กันเข้ามาได้นะครับ
ได้เนาะ
เราสองคนนะครับก็ อาจจะมีแล้วก็ไปค้นหานะครับเกี่ยวกับประวัติต่างๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับ
เราสู่กันฟังอีกค่ะ
เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับก็เพื่อเพิ่มความสนุกสนานอย่าลืมด้วยกันนะฮะลูกค้าในที่สนใจอยากจะได้สินค้าเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างนะครับก็อย่าลืมนะฮะแวะเข้ามาดูนะครับแวะเข้ามาชมสินค้านะครับที่ครบหลากหลาย
ค่ะ
นะครับที่โกลบอลเฮาส์ทุกสาขาทั่วประเทศโดยเฉพาะโกลบอลเฮาส์สาขาพังโคน
สาขาพงคูณ
นะครับ น้องๆนะฮะทีมงานนะครับหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักน่ารักกันได้เลยนะฮะยินดีต้อนรับให้บริการลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนนะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับเดี๋ยว EP หน้าเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ